สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Leo Thutchet นะครับ วันนี้เราก็จะพามาดูกับ Lego Advent Calendar ทั้ง 5 เซตประจำปี 2021 นะครับ จะมีเซตไหนกันบ้าง ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยครับ สำหรับใครนะครับที่ยังไม่รู้ว่า Lego Advent Calendar คืออะไรนะครับ มันคือ Lego ที่จะให้เปิดในแต่ละวันนะครับ อย่างเช่นวันที่ 4 ก็จะไปเปิดช่องที่ 4 นะครับ แล้วก็ต้องมาลุ้นกันอีกครับว่าในช่องที่ 4 เนี่ยครับ มันจะมีอะไรนะครับ เรามาเริ่มกันกับเซตแรกกันก่อนเลยนะครับ เซตแรกเป็น Lego Star Wars Advent Calendar นะครับ รหัส 75307 นะครับ ธีมหลักในเซตนี้ก็จะเป็น Lego Star Wars Mandalorian นะครับ เซตที่ 2 นะครับ เป็น Lego Marvel The Avengers Advent Calendar นะครับ เซตนี้รหัส 76196 นะครับ ธีมหลักก็คือเป็น Lego Avenger นะครับ เซตที่ 3 นะครับ ก็คือ Lego Harry Potter Advent Calendar นะครับ รหัส 76390 นะครับ เซตที่ 4 นะครับ ก็คือ Lego Friends Advent Calendar นะครับ รหัส 41690 นะครับ และเซตสุดท้ายนะครับ Lego City Advent Calendar นะครับ รหัส 60303 นะครับ โอเคครับ และนี่ก็คือ Lego Advent Calendar ทั้ง 5 เซตนะครับ ใครที่ชอบเซตไหนก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาบอกได้นะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามนะครับ สำหรับวันนี้ Leo Thutchet ก็ขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ